สวัสดีค่ะทีมงานเกม9 yin นะคะ วันนี้นะคะทีมงานจะมารีวิวแพ็กเกจประจำวันสงกรานต์นะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจเซ็ตวานรนะคะ ซึ่งเป็นแพ็กเกจที่เราลดราคาพิเศษ แล้วก็จัดความ mix and match มาให้แล้ว โดยที่ผู้เล่นไม่ต้องมาปวดหัวว่าชุดนี้นะคะจะเข้ากับผมทรงไหน หรือว่าเราจะคุมธีมชุดนี้ด้วย แฟชั่นเซตไหนดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ เนื่องจากว่านะคะเป็นโปรโมชั่นพิเศษวันสงกรานต์นะคะ ก็คือเป็นลดราคาพิเศษช่วงวันที่ 12 ถึง 16 เมษายน ถึงเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะคะ ก็ทีมงานก็แนะนำให้ ซื้อก่อนหน้านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่คาบเกี่ยวคาบวันกันเนาะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังแล้ว มันจะรอแก้ไขนานนะคะ ในส่วนของรายละเอียดแพ็กเกจนะคะ เราจะมีทั้งหมด 2 แพ็คนะคะ ก็คือ 350 และ 500 บาทนะคะ 2 แพ็คนี้นะคะ มีความแตกต่างกันที่ตรงไหนนะคะก็ ความแตกต่างมันอยู่ที่อาวุธที่จะได้รับนะคะ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเป็นแพ็ค 350 เนี่ยจะได้รับเป็นกระบองปราบคลื่นทะเลนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแพ็ค 500 ก็จะได้รับเป็นหอกปีกหงส์เคลือบทองนะคะ ก็ ต่างกันที่อาวุธ 2 และ 3 ดาวนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ ทีมงานก็ได้ทำการเตรียม เซตวานรที่ 1 เอาไว้แล้วนะคะ แต่เราค่อยว้าไปดูกัน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเซตวานรที่ 2 กันดีกว่านะคะ โอเค Item ที่จะได้รับนะคะ นั่นก็คือดอกไม้ไฟเกราะเพลิงโชติช่วงนะคะ ตอนแรกมันจะไม่หลอมนะคะ ถ้าเป็นตัวดอกไม้ไฟ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดออกมาแล้วปั๊บ อันนี้ไม่หลอมนะคะ เกราะเพลิงโชติช่วง หรือว่าเป็นแฟชั่นในส่วนเสื้อ แต่ว่าแฟชั่นในส่วนหัวนะคะ หมวกเปลวเพลิงเดือดแบบกระดาษเนี่ย มันจะหลอมรวมทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ แต่อันนี้ถ้าเกิดว่ากดใช้ไปปุ๊บ มันก็ กลายเป็นหลอมรวมก็คือเข้าตัวเราเลยนะคะ อันนี้ทีมงานน่าจะมีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ไฟนะคะ หัวลิง หมวกวานรหยอกผีเสื้อเนาะ โอเค ปะ เดี๋ยวทีมงานจะทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าสักครู่หนึ่งนะคะ ชุดนี้ปะ ใช่ไหม โอ้โห แล้วก็ ถ้าแพ็กเกจ 500 จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นหอก อาวุธ ท่าแนว โอเค เปลี่ยนแบบ เฮ้ย โอ้โหโคตรเท่ โอเคค่ะ ในการเปลี่ยนทรงผมนะคะ ให้เรามาที่ เมืองเยี่ยนจิง หรือว่าลั่วหยางว่าถ้าทีมงานจะไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเพื่อที่ว่าเราจะมาหาช่างตัดเสื้อที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ <laughs> ลักษณะของ NPC จะเป็นเนี่ย เป็นรูปแบบสีม่วงๆ แล้วก็เป็นรูปกรรไกรนะคะ เดี๋ยวทีมงานขอออกจากจุดเกิดเหตุแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นประมาณนี้อ่าฮะ ป่ะ เดี๋ยวเราไป <coughs> เพิ่งกินหมูกรอบมานะคะ เจ็บคอ โอเค ข้าอยากเปลี่ยนนิสัยการ ใส่เสื้อผ้าใหม่นะคะ เราก็จะไปที่ส่วนหมวกนะคะ แล้วก็อันที่ได้รับ อันนี้นะคะก็จะเอา เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนก่อน ว่าแต่ผู้หญิงจะแต่งออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นผู้หญิงหัวสูงนิดนึงนะคะ <laughs> ก็จะได้มีความเป็นแบบแม่ทัพแม่ทัพนิดนึงเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ จะเป็น หมวก เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อันนี้ก็เป็นของผู้หญิงนะคะ เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย ชอบความไฮไลท์สีผมอะ โห นี่ถ้าเป็นสีน้ำตาลนี่หัวแมลงสาบเลยนะคะ มีความเป็นแบบหนวดๆนิดนึง <laughs> น่ารักปะล่ะ หมุนจอยากเจ้ย หมุนจอยากกินนะเกมนี้ น่า เฮ้ย แคปภาพก่อน เดี๋ยวเอาไปทำปกคลิปนะคะ <laughs> เฮ้ย หูย น่ารักมาก แล้วมีความแบบว่าเติมอายไลเนอร์ เติมปากให้ด้วยอ่ะ น่า โอเคค่ะ แล้วก็ ในส่วนของชุดแฟชั่นนะคะ มันจะมีเอฟเฟกต์เป็นของตัวเองนะคะ หรือว่ามี skill เป็นของตัวเองแล้วนี่เพลิงโชติช่วง น่า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือสามารถกระโดดได้ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็น พลังว่ะ skill ของหอกนะคะ มองไม่ชัด เดี๋ยวเรารอ delay สักครู่หนึ่งนะคะ พี่ทีมงานชอบอะ คือตอนแรกอะ ถ้าเกิดว่าเป็นของผู้ชายมันจะเป็นหัวลิงถูกไหม แต่พอเป็นของผู้หญิงปุ๊บมัน มีความเป็นแบบ แล้วก็ชอบนะคะ ชอบไฮไลท์สีผม สีชมพู โอเค เดี๋ยวทีมงานจะรอ skill delay มันปล่อยไปข้างหน้าถูกไหม เท่านี้แหละค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวทีมงานจะพาไปหาตัวละครชายนิดนึงนะคะ ซึ่งได้แต่งหน้าทำผมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ กลับมาแล้วไหนว่าอันนะ ชึบ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบอง2ดาวนะคะ ที่ทีมงานได้บอกไปตอนแรกว่ามันราคา 350 บาทนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจนี้นะคะ กระบองปราบคลื่นทะเลนะคะ จะเป็น กระบองที่ตัวผู้ชายใส่อยู่นะคะ ส่วนของทีมงานนะคะ จะเป็นหอกปีกหงส์เคลือบทองนะคะ ถามว่ากระบอง2ดาวกับกระบอง3ดาวมันต่างกันตรงไหนนะคะ หนึ่งเลยนะคะ เรื่องความสวยงามนะคะ ทำไมแหลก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  เรื่องความสวยงามนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่า กระบอง2ดาวมันก็เหมือนกับท่อนไม้ท่อนหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นท่อนกระบองท่อนหนึ่งที่เปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่ว่า ความเป็น3ดาวมันจะมีความวุบวับวุบวับขึ้นมาใช่ไหมคะ และที่แบบเห็นได้ชัดเลยก็คือนะคะ ตัวกระบอง3ดาวนะคะ จะมีในส่วนของ skill เข้ามานะคะ ก็คือสามารถกดลูกเล่นของอาวุธได้เนาะ โอ้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบแคปภาพกันนิดนึงนะคะ เซชีส <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นการรีวิวเซตวานรนะคะ มีความ mix and ไม่ match อย่างลงตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครชายหรือตัวละครหญิง แล้วก็ ถึงแม้จะเป็นกระบอง2ดาวนะคะ แต่ว่าทีมงานก็ได้ทำการจับคู่มาให้มันเข้าชุดกันอย่างไม่น่าเชื่อนะโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการแฟชั่นเซตนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่หน้าเว็บ QB Zone นะคะ และจะลดราคาถึงวันที่ 16 เมษายนเท่านั้นนะคะ 5 ทุ่มครึ่งและกันทีมงานใช้ตอน 5 ทุ่มครึ่งดีกว่า อย่าซื้อให้มันหมิ่นเหม่นักเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามาเรื่องการดีเลย์ของระบบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผู้เล่นจะรอนานนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ